กำลังจะเป็นตัวแทนประเทศไทย
ผมเป็นตัวแทนเกาหลี ที่นำคนไทยมาเชียร์ซีเกม 안녕하세요 ปัน bicycle ไปขี่ม้าไปออนโบ แล้วซีเกมมีเกาหลีไหม
ไม่มี ใช้เงินพยายามตามหาความสุขขนาดไหน
ใช้จนหมดนะพี่ ใช้จนเหลือสี่หมื่น
จากที่มีแบบเยอะๆนะ
ครับ
เหมือนเคยได้ยินว่าโจ๊กก็ถึงจุดที่ ป่วยไปเลย
ผมตั้งเป้าแบบเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราอยากจะมีเงินเท่านี้มีบ้านที่อยู่กรุงเทพบลาบลาอะไรเงี้ยสามสิบกูจะต้องมีเงินเท่านี้แล้วมีบ้านมีตึ๊ดตึ๊ด
อืม
ผมทำเสร็จตอนยี่สิบแปดยี่สิบเก้า แล้วผมก็ป่วย
เข้าสู่วงการครีเอทีฟอันนี้เริ่มยังไงอ่ะ
แม่ผมอยากให้เป็นครูแหละเออเป็นครูให้แล้ว
อืม
ผมไปกราบเท้าก็เลยรับปริญญากราบเท้าเอาตีนมาลูบหัวเลยเป็นครูให้แล้วนะแม่ ผมจะทำอะไรผมวางเป้าไว้ตลอดเลยนะอย่างเช่นที่ผมเล่นต่อตองเงี้ยกูรอ TikTok Thailand ทักมาว่ะ สามเดือนอย่างน้อยแม่งก็ต้องเห็นคลิปกูละว่ามึงเออ
เออ ใช้เวลากี่เดือน
เจ็ดวัน